ตรงเนี้ยผมยังเปิดโหมด Beauty อยู่นะครับ ในขณะที่ผมเปิดกันสั่นในขณะที่ผมเปิดหน้าชัดหลังเบลอ คือคุณสามารถเปิดทุกอย่างได้ โดยที่ความละเอียดก็ยังคงดีอยู่
คุณลองดู shelf ข้างหลังที่มันรกๆอยู่ครับ หน้าชัดหลังเบลอมันทำให้มันละลายหายไปหมดเลย
โหบันทึกเสียงดีว่ะ
แล้วผมยังเปิดฟิลเตอร์ขาวดำอยู่
กราบสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับเนี่ยผมผมตั้มครับกลับมาเจอกับการ unbox ของสมาร์ทโฟนรุ่นที่กำลังจะขายดีเป็นรุ่นถัดไปของ oppo นะครับ คือผมเห็นสเปคกับราคาแล้วเนี่ยโอ้โหแม่งใช้ได้นะครับ ฟีเจอร์อื่นๆที่ให้มาที่เป็นซอฟต์แวร์หลักๆ ข้างในเนี่ยสำหรับผมนะผมว้าวมีหลายๆอย่างที่ oppo reno สี่ ตัวนี้เนี่ยให้มาเป็นตัวแรกด้วยนะครับสำหรับ oppo นะทั้งเรื่องของสีทั้งเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ slow motion เอ่ยงานวิดีโอเอ่ยโหมดถ่ายภาพใหม่เอ่ยรวมถึงเซ็นเซอร์ใหม่ๆที่ใส่เข้ามา แล้วผมเชื่อเลยว่าตัวนี้ขายดีแน่นอนนะครับ รวมถึงของแถมที่เขาแถมมาให้เดี๋ยวเราจะมา unbox แกะกล่องให้ได้ดูกันนะครับ แต่ว่าราคายังไม่ official นะครับ เท่าที่ทราบมาโดยคร่าวๆนะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย หรือว่า หนึ่งหมื่นสามพัน หน่อยๆ อะไรประมาณนี้ ส่วนจะราคาเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานขึ้นราคามาให้ละกันเนาะในวันเปิดตัวนะครับ ลองดูรายละเอียดสเปคข้างล่าง แต่ว่าของแถมที่คุณจะได้ไปหลักๆเลยนะครับ จะเป็น oppo reno สี่ Backpack ตัวนี้นะครับ คือกระเป๋า หนึ่งใบ แล้วก็จะเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์เขาเรียกว่า อี วี ไอ พี card นะครับ คือเป็นบัตรรับประกันหน้าจอแตก หนึ่ง ปีให้ไปเลย คือกระเป๋าอะผมผมไม่ได้ worry เท่าไหร่ แต่ผมชอบคือไอ้ประกันหน้าจอแตกนี่แหละนะครับ oppo เนี่ยตั้งแต่ราคาหมื่นหน่อยๆขึ้นมาถ้าเกิดว่าเกิน หมื่นสองพัน หรือว่าเกินหมื่นหนึ่งนะ ถ้าคุณซื้อเป็นเซตแรกๆ คุณจะได้ประกันหน้าจอแตกไปด้วยนะครับ ส่วนสเปคข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับ ฟีจงฟีเจอร์อะไรเงี้ยสำหรับตัวนี้ผมว่าอัดมาเต็มที่มาก ผมขออนุญาตเอาลงไว้ก่อนแล้วกันนะครับ oppo reno สี่ นะครับ รุ่นที่เอาเข้ามาขายในบ้านเราเนี่ยนะครับ จะเป็นรุ่น RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยก็จะเป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี เนาะเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะครับ ปกติแล้วเนี่ย oppo เขาจะให้แบบอะไรที่เป็นเหมือนกับจุดเด่นของเขามา แต่ว่าเจนใหม่ๆเนี่ยกล่องเขาจะเป็นอะไรที่แบบเรียบๆแล้ว ตรงนี้เขียนว่า oppo reno สี่ เดี๋ยวผมจะหยิบกล่องของรุ่นพี่เขามาให้ดู คือกล่องของ oppo Generation ใหม่ๆนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยเว้ย นี่คือ oppo ไฟว์ ทู Pro ที่ผมใช้อยู่นะครับมันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีลักษณะที่เป็นแบบเรียบๆมากขึ้นนะครับ แล้วก็ชื่อรุ่น แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะมีจุดเด่นของเขาใช่ปะประจำรุ่น อันนี้ไม่มีแล้วนะครับ เป็นกล่องแบบ Generation ใหม่นะครับ นี่แจ้งไว้เนาะ สไลด์ออกมา แปร่งก็จะเจอกล่องอีกชั้นหนึ่ง เปิดมาครับ ปรึ้ง เปิดมาครับ ปรึ้ง <laughs> ปรึ้งหลายรอบเหลือเกิน อันนี้ขอบคุณ oppo ด้วยนะครับ ให้เราได้มาเล่นก่อนที่จะอ่ะเหี้ยขาด <laughs> ขาดเลย ขอบคุณ oppo ด้วยที่ให้เรามาเล่นก่อนที่จะเปิดตัวแล้วก็ผมก็ทำขาดเป็นคนแรกของประเทศไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเคสที่เขาให้มานะครับ มีเคสมาให้ในกล่องเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่มเนาะ บัตรรับประกันนั่นนู่นนี่นะครับ แล้วก็เข็มจิ้มซิมอยู่ม่องนี่เนาะ โอเค อันนี้เก็บกลับเข้าไปครับ นี่คือตัวเครื่องของ oppo Reno สี่ First Impression จับครั้งแรกเลยนะ รู้สึกได้เลยว่ามันมันบางมากนะครับ คุณลองดูความบาง อันนี้ผมยังไม่แกะนะ แต่คือเครื่องแม่งบางแล้วก็เบามากนะครับ ตัวนี้หนาแค่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักเนี่ยโคตรเบา น้ำหนักแค่ หนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัม หนักประมาณ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ คือ iPhone เครื่องน้อยๆ หนักประมาณนั้นเลย อุปกรณ์ที่แถมมาให้ในกล่องครับ เดี๋ยวมาดูกันนี่ อุ้ยทำไมไม่มีหูฟังล่ะอ๋ออยู่ข้างล่าง <laughs> สายชาร์จเป็นหัวเป็น Type C นะครับ มีสีเขียวๆแบบ oppo แล้วก็เป็น fast charge ด้วยนะครับ ตัวนี้ยาวประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรเฮ้ยจากกรุงเทพถึงพัทยากันเลยทีเดียว อันนี้เป็นหูฟังแบบ oppo รวมถึงเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลด้วยดังนั้น ตัวนี้ยังรองรับแจ็ค สามจุดห้า มิลอยู่ แล้วก็อันนี้ไฮไลท์เขาเลยนะครับ fast charge สามสิบ วัตต์นะครับ VOOC Flash Charge สี่จุดศูนย์ เย็ดแค่ให้ fast charge มาด้วยนะครับ oppo rate ราคานี้ <laughs> อันนี้ถูกใจผมมากตัวนี้เนี่ยคุณสามารถชาร์จ ศูนย์ถึงห้าสิบ เนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ชาร์จให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาแค่ ห้าสิบเจ็ด นาทีเท่านั้นนะครับ ไม่ถึงชั่วโมงชาร์จเต็ม ซึ่งฟีเจอร์นี้ปกติคุณจะต้องซื้อนะครับสมาร์ทโฟนราคาประมาณสัก สองหมื่น นะ หรือไม่ก็ สามหมื่น คุณถึงจะได้ fast charge ที่เร็วขนาดนี้กับแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์แต่ oppo ครับหมื่นกว่าบาทคุณได้ fast charge สามสิบ วัตต์ไปแล้วนะครับ แล้วเร็วด้วยนะครับ ไม่ได้ให้มาแบบโง่ๆขี้ๆนะครับ ใช้งานได้จริง ผมลองมาหลายรุ่นแล้ว อันนี้คือดีงามมาก นี่คือของแถมทั้งหมดของ oppo Reno สี่ นะครับ ในตัวกล่องนะ ไม่นับของแถมข้างนอก ตรงนี้อีกหนึ่งกล่องนะครับ เดี๋ยวค่อยแกะกัน แต่ว่านี่คือในกล่องที่ให้มา สมมุติว่าคุณไม่ได้ซื้อเซตแรกๆ หรือว่าซื้อแบบติดโปรอะไรเงี้ยครับ ไม่ได้ของแถมเนาะ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ จะมีเคส มีฟิล์มติดมาให้แน่นอนนะครับ oppo ไม่ค่อยงกเคส งกฟิล์ม แล้วก็มีสายชาร์จยาว ห้าสิบ กิโลเมตร แล้วก็มีหูฟังนะครับ เป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลนะ ไม่ใช่ Type C นะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ fast charge สามสิบ วัตต์นะครับ ให้มาด้วยเลย นี่คือทั้งหมดในกล่องของ oppo Reno สี่ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาทดสอบกันอีกทีนึง คือตามเลขสเปคเนี่ยเขาโม้ว่ามันชาร์จได้เท่านั้นเท่านู้นเท่านี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวในรีวิวเต็มเราจะเทียบชาร์จให้ดูเลย เทียบกับ iPhone ก็ได้ เทียบกับใครก็ได้นะครับ คอมเมนต์ขอมาข้างล่าง เดี๋ยวจัดให้นะครับ มาแกะกันดูครับ โอ้โห สีแม่งสวยมาก โอ้โห เฮ้ย สีสวยว่ะ สีมันจะออกแนวด้านๆหน่อยครับ ดู อันนี้เขาบอกว่าเขาเพิ่งทำกับ Reno สี่ เป็นตัวแรกเลยนะครับ ของ oppo ที่ทำแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Reno Glow นะครับ เป็นสีใหม่เลย เป็นสีเขาเรียกว่าอะไรนะ Galactic Blue มั้งสีที่ผมได้นะครับ คือสีสวยมาก แล้วก็ผิวเนี่ยจะเป็นผิวด้านๆนะครับ ดูแพงมากอะ่ะ
Wow.
ฝาหลังตรงนี้ไม่ใช่กระจกนะครับแต่สีสวยแต่ว่าตัวตัวฝาหลังตรงนี้เหมือนจะเป็นพอลีคาร์บอเนตหรือว่าบ้านๆก็จะเรียกว่าพลาสติกส่วนตรงเลนส์กล้องตรงนี้ครับก็จะเป็นกระจกเป็นแบบเหมือนรอยรอยกระจกขึ้นมาครับแต่ แต่ไม่รู้เป็นกระจกหรือเปล่า หรือจะเป็นพลาสติก ก็ไม่รู้นะครับแกนก็จะเป็นแบบสีแบบเงาเงาอย่างเงี้ยฟุ้งฟิงขึ้นมาเลนส์กล้องนูนไหมนูนขึ้นมานิดนึง นะครับแต่ใส่เคสก็คงจะหายเดี๋ยวลองใส่เคสให้ดูแล้วก็ตรงนี้มีสกรีน oppo อยู่ปุ่ม Home อยู่ตรงนี้นะครับสแกนนิ้วอยู่ใต้จอนะครับกล้องหน้าสามสิบสองล้านแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์เอาไว้แบบใช้แบบ Air Jet เอาไว้เป็นเซ็นเซอร์เดี๋ยวไว้คุยกันเซ็นเซอร์มันทำได้หลายหน้าที่มากนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นถาดใส่ซิมเดี๋ยวผมแกะมาให้ดูว่าใส่ซิมหนึ่งซิมสองหรือว่าใส่ เอส ดี card ได้ไหมอ่า นี่คือสิ่งที่ประชาชีต้องการครับเป็นแบบ Triple Slot นะครับใส่ซิมหนึ่งซิมสองรวมถึงใส่ เอส ดี card ต่อเข้าไปได้อีกที่ตูดนะครับจะเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับไมค์ Type C นะครับสายชาร์จเป็น Type C แล้วแล้วก็ระบบลำโพงเสียง Stereo รองรับ Dolby Atmos ด้วยนะครับคือดู Netflix ได้เลยสบายๆตัวนี้เขาบอกว่า Certify กับ ดี อาร์ เอ็ม แล้วก็ดู Netflix ได้แบบ เอช ดี แล้วมาเปิดเครื่องกันอ่ะมาละใส่เคสครับมีฟิล์มมาให้นะครับไม่ต้องไปติดฟิล์มเพิ่มนะเฮ้ยใส่เคสแล้วยังดูสวยอะเคสที่เขาให้มาเป็นเคสใสนะครับใส่แล้วยังดูดีอยู่อ่ะเอาออกโอเคเดี๋ยวเราเก็บของก่อน จอสวยมากอะเดี๋ยวลองเข้าเครื่องก่อนปึ๊บปึ๊บ Wi-Fi อ่ะรองรับ Wi-Fi ห้า จิกนะครับราคานี้ควรจะรองรับแหละนี่สแกนใต้จอครับเป็นยังไงโอ้โห นี่ Color โอ เอส เจ็ดจุดสอง นะครับเฮ้ยมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะเล่าสเปคโดยคร่าวๆนะครับของ oppo Reno สี่ ก่อนแล้วกันตัวนี้ให้จอมาขนาด หกจุดสี่ นิ้วนะครับความละเอียด Full เอช ดี Plus Panel จอเนี่ยเป็น AMOLED แต่ว่ายังเป็นแบบ หกสิบ frame rate อยู่นะครับ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ซี พี ยู ให้มาเป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี สายเล่นเกมอวดได้เลยนะครับ แรมให้มา แปด กิก Storage ให้มา หนึ่งร้อยแปด กิก สามารถจะเล่นเกมไปแล้วบันทึกหน้าจอไปได้นะครับ รวมถึงได้ Snapdragon วันนี้ผมขอบคุณ Oppo มากที่ไม่ให้ MediaTek มากับราคาหมื่นกว่าบาท แบตเตอรี่เนี่ยให้มา สี่พันสิบห้า มิลลิแอมป์พร้อมกับ Fast Charge VOOC Flash Charge สี่จุดศูนย์ นะครับ สามสิบ วัตต์ กล้องหน้านะครับ สามสิบสอง ล้านพิกเซล พร้อมกับเซ็นเซอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ เอาไว้ใช้งานแบบเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวไว้คุยกัน <laughs> ส่วนกล้องหลังเนี่ยให้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนะครับ มีกล้องหลัก สี่สิบแปด ล้าน เลนส์ Ultra Wide แปด ล้านนะครับ เลนส์ macro หรือว่าถ่ายระยะใกล้อีก สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ mono หรือว่าเลนส์ขาวดำอีก สอง ล้าน คือผมงงมากว่าทำไม Oppo ให้เลนส์ขาวดำมาในวันที่เราไม่ได้ใช้ขาวดำแล้วนะครับ วันนี้ครับรู้แล้วว่าเขาให้มาทำไม เขามีซอฟต์แวร์ใหม่มาที่จะทำให้คุณถ่ายวิดีโอแล้วได้ใช้เลนส์ mono หรือว่าเลนส์ขาวดำตัวนี้เติมเข้าไป เดี๋ยวลองให้ดูเดี๋ยวลองให้ดูมันมีประโยชน์อยู่ครับนี่คือสเปคโดยคร่าวๆนะครับแล้วก็ Android เนี่ยมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ นะครับคือใหม่ล่าสุดละสแกนนิ้วอยู่ใต้จอ Color โอ เอส เวอร์ชันใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเขาทำ wallpaper ให้มันสวยขึ้นกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงภาพพื้นหลังเนาะนี่มีให้เลือกเยอะนะครับแล้วก็เริ่มที่จะแบบใส่ใจกับรายละเอียดพวกนี้แล้วนะครับแล้วก็มีภาพ wallpaper แบบเคลื่อนไหวด้วยสีเดียวกับกล่องเลย ชอบดีว่ะตั้งเป็น ทั้งคู่เออเย็ดเข้ wallpaper แบบแบบเคลื่อนไหวว่ะ สวยครับสวยเวลาปัดมันก็จะตามนิ้วเราไปด้วยความรู้สึกแรกสัมผัสนะครับ touch ลื่นครับ feeling เหมือนกันเลยกับ oppo reno สอง นะครับ feeling การพิมพ์ล่ะเดี๋ยวลองดูครับ ทดสอบ การพิมพ์ มอเตอร์สั่นดีขึ้นนะดีขึ้นนะครับมอเตอร์สั่นดีขึ้นพิมพ์ง่ายนะครับพิมพ์ติดเร็วด้วยมี movement เวลาคุณกดออกจากแอปเนี้ยครับปุ๊บเวลากดออก อ่าโอเคยังพอได้อยู่นะครับยังพอได้อยู่ไม่ได้เร็วมากอันนี้แจ้งไว้ก่อนว่าไม่ได้ปุ๊ดปุ๊ดปัดปัดมากดูนุ่มนวลแล้วก็เหมาะสำหรับ user ทั่วไปแน่นอนนะครับใช้งานแล้วไม่เวียนหัวตาลายทีนี้ความพิเศษของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับที่ oppo ไม่เคยทำกับรุ่นไหนมาก่อนนะคือเขาจะให้ตัวซอฟต์แวร์ที่มีลูกเล่นที่เพิ่มขึ้นนะครับคือสมมุติว่ากล้องหน้าที่เขาให้มาสองตัวเงี้ยครับตัวหนึ่งเนี่ยเป็นกล้องไว้ถ่ายรูปอีกตัวหนึ่งเนี่ยเอาไว้ทำอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเรื่องของ smart อย่างเช่นเราปิดหน้าจออย่างนี้ใช่ปะปกติจะมีการแจ้งเตือนนะครับถ้าเราไป setting มันไม่ให้คนอื่นมาดูนะครับแจ้งเตือนเนี่ยจะไม่ขึ้นถ้าเราไม่ได้เป็นคนมาดูเองอย่างนี้เคยเจอเหตุการณ์ว่าแบบว่าเฮ้ยแฟนเราทักมาแล้วแบบเพื่อนข้างๆเขาดูเฮ้ยแฟนมึงทักมาว่ะอะไรเงี้ยอันนั้นคือเพื่อนมันแอบมาดูหน้าจอเราแล้วมันก็บอกเรานะครับแต่อันเนี้ยถ้าเราไม่ใช่เจ้าของเครื่องคุณจ้องมองอย่างเงี้ยครับแม้ว่ามันจะล็อกเครื่องอยู่นะมันจะไม่โชว์แจ้งเตือนให้คุณเห็นเฮ้ยนี่มันทำได้ขนาดนี้นะครับหรือว่าคุณจะใช้งานมือ ปัดซ้ายปัดขวาเหมือนฟีเจอร์สมัยก่อนที่เขาฮิตกันอะไรเงี้ยตัวเนี้ยใช้งานกับพวก YouTube ได้กับพวก Facebook ได้กับแอป Instagram หรือว่าจะเป็น TikTok อะไรพวกเนี้ยมันใช้งานได้หมดเลยมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งเว้ยที่ถ้าเกิดว่าคุณเอียงเครื่องแล้วคุณมองนะครับมันจะจับหน้าเราว่าเราเนี่ยดูอยู่จริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดมันเราดูอยู่จริงๆมันก็จะหมุนให้เออถ้าเกิดว่าเราไม่ได้หมุนหรือว่าไม่ได้อะไรเงี้ยสมมุติว่าเราตั้งความสว่างหน้าจอสิบนาทีสมมุตินะแล้วเราไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าเราก็จ้องดูอยู่นะเราก็จ้องมันอย่างเงี้ยมันจะไม่ดับจอมันจะโชว์จนกว่าเราจะหันไปมองอย่างอื่นมันจะถึงจะค่อยดับนะครับนี่คือฟีเจอร์ที่มันให้มากับเซ็นเซอร์กล้องหน้าอีกตัวหนึ่งคือมันทำได้เยอะมากเดี๋ยวไว้ดูในรีวิวเต็มแล้วกันตัวนี้เนี่ยกล้องหน้าจะให้มาสามสิบสองล้านนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู สิ่งแรกที่เจอเลยนะครับคือมุมมองแม่งกว้างมากโดยปกติแล้วเนี่ยคุณจะต้องใช้เลนส์ ultra wide คุณถึงจะได้มุมมองแนวๆนี้นะครับอันเนี้ยผมว่าน่าจะเกินเก้าสิบอะแต่ไม่รู้ว่ากี่องศาแต่กว้างนะครับกว้างประมาณนึงเลยโหมด portrait ครับ อืม นี่ slow motion กล้องหน้าสามารถถ่ายได้สูงสุดที่ สองร้อยสี่สิบ เฟรม โอ้โห กล้องหน้าถ่าย สองร้อยสี่สิบ เฟรมได้ รวมถึงคุณสามารถใช้งานเปิดหน้าชัดหลังเบลอในกล้องหน้า หรือเปิดกันสั่นในกล้องหน้าก็สามารถทำได้เป็นรุ่นแรกนะครับของ oppo เลยที่คุณสามารถเปิดกันสั่นในกล้องหน้าในงานวิดีโอได้ อันนี้เจ๋งมากนะครับ แล้วก็ยังคงความ beauty ไว้อยู่ สังเกตดูนะครับ ผมยังเปิดโหมด beauty อยู่นะ ให้ดูตรงนี้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า อ่ะ crop ให้หน่อยนะครับทีมงานเห็นไหม ตรงเนี้ยผมยังเปิดโหมด beauty อยู่นะครับ ในขณะที่ผมเปิดกันสั่นในขณะที่ผมเปิดหน้าชัดหลังเบลอ คือคุณสามารถเปิดทุกอย่างได้โดยที่ความละเอียดก็ยังคงดีอยู่ เมื่อก่อนเนี่ยคุณจะต้องเลือกนะครับว่าคุณจะเปิดอย่างไรสมมติว่าผมจะเปิดโหมดวิดีโอแบบ Beauty ผมจะต้องปิดกันสั่น แต่เดี๋ยวนี้คุณเปิด Beauty เปิดกันสั่น หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากเปิด Beauty คุณจะต้องจับคู่กับหน้าชัดหลังเบลอ แต่เดี๋ยวนี้คุณทำสามอย่างได้พร้อมกันนะครับ ไอตัวฟิลเตอร์ครับ สมมุติว่าคุณอยากได้ฟิลเตอร์แบบแบบขาวดำนะ คุณสามารถใช้งานได้พร้อมกันเลย หน้าชัดหลังเบลอ กันสั่น Beauty เบลอ สี่อย่างที่เขาให้มาคุณสามารถใช้งานได้พร้อมกัน นี่เป็นครั้งแรกของ oppo นะครับที่ทำได้ แล้วไม่ได้ใส่มากับตัวท็อปราคา สี่หมื่น ใส่มากับรุ่นกลางราคา หมื่นสอง หมื่นสาม oppo ทำให้คุณได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดู สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบงานวิดีโอที่เปิดทุกสิ่งอย่าง คุณลองดู shelf ข้างหลังที่มันรกๆอยู่ครับ หน้าชัดหลังเบลอมันทำให้มันละลายหายไปหมดเลย
คุณลองดู shelf ข้างหลังที่มันรกๆอยู่ครับ หน้าชัดหลังเบลอมันทำให้มันละลายหายไปหมดเลย
โหบันทึกเสียงดีว่ะ
แล้วผมยังเปิดฟิลเตอร์ขาวดำอยู่ คือคุณจะเลือกฟิลเตอร์อะไรก็ได้ แต่ผมอยากได้ฟิลเตอร์อย่างเงี้ย อยากจะลองให้ดู
นี่คือที่ผมบอกครับ รวมถึงเขามีแอปของเขานะในการตัดต่อวิดีโอเรียกว่าแอป Soloop คุณจะเอาไว้ อันนี้เป็นเป็นแค่แกลเลอรี่ก่อนนะครับ คุณจะเร่ง speed ใช่ไหมเนี่ยเร่ง speed ในนี้ได้เลย คูณสอง หรือทำให้มัน slow ก็ได้ แอปแกลเลอรี่ของ oppo เนี่ยจะเน้นภาพนิ่ง แต่เดี๋ยวนี้ oppo เองเริ่มเน้นวิดีโอเหมือนกับ Interbrand เหมือนกับ Samsung เหมือนกับ iPhone มากขึ้นแล้วนะครับ แล้วทำได้ดีด้วย นี่ผมลองเปิด สี่ อย่างแล้วนะ รวมถึงกล้องหน้าเองมีโหมดกลางคืนมาให้ คือคุณสามารถเอาไปเซลฟี่กลางคืนแล้วยังสว่างไสวอันตรายไปทุกที่ได้อยู่นะครับ โหมด Portrait เองก็มีนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงปล่อยผ่านได้แล้วนะครับ <laughs> สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ Slow motion คุณก็เลือกได้นะครับในกล้องหน้าว่าจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยเข้ารหัสวิดีโอหรือว่าเลือกไฟล์นะครับ สมมุติว่าคุณอยากเอาไปตัดต่อจริงจังนะ ก็เลือกเป็น เอช สองหกห้า ก็ได้หรือว่า เอช สองหกสี่ เพื่อจะใช้กับหลายๆโปรแกรมตัดต่ออะไรเงี้ยก็ใช้ เอช สองหกสี่ ก็จะได้นะครับ ส่วนกล้องหลังครับ งานวิดีโอที่คุณถ่ายได้คือ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมครับ Oppo เนี่ยเมื่อก่อนไม่เคยทำเลยนะครับ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม ตอนนี้มีมาให้แล้ว โฟร์ เค สามสิบ เฟรม คุณก็ถ่ายได้นะครับ คือเจ๋งมากอะ่ะ เอาง่ายว่าตัวนี้ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ แล้วก็ Full เอช ดี หกสิบ frame rate คุณก็ถ่ายได้นะครับ Slow motion ครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้นะครับ แล้วก็ Slow motion ของตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้คุณดูนะครับ Slow motion คุณสามารถที่จะใช้งานได้สูงสุดที่ เก เก้าร้อยหกสิบ frame rate ครับ คุณสามารถใช้งาน slow motion ได้ เก้าร้อยหกสิบ frame rate แล้ว oppo เนี่ยเขาไม่ใช่เป็นคนที่เน้นงานวิดีโอนะครับ แต่เขามีให้คุณเลือกปรับตั้งแต่ สี่ร้อยแปดสิบ พี เก้าร้อยหกสิบ พี สองร้อยสี่สิบ เฟรม หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม แล้วไอ้ สองร้อยสี่สิบ frame rate เนี่ยนะครับ ยังเป็น Full เอช ดี อยู่ คือแบบเฮ้ย oppo มาถึงขั้นนี้ได้ไงวะ งานวิดีโอหน้าชัดหลังเบลอ เปิดได้พร้อมกับกันสั่นที่คุณสามารถเลือกว่าจะใช้เลนส์ Ultra Wide หรือว่าเลนส์หลักก็ได้นะครับ เป็นกันสั่นพิเศษของเขา เป็นตัวแรกเลยนะครับของ oppo ที่ให้กันสั่นพิเศษแบบนี้มา คือแบบเจ๋งอะฟิลเตอร์หรือว่าอะไรก็ตามแต่ก็คือมีมาให้คือฟีเจอร์ที่ให้มาครับ ผมถ้าเกิดพูดกันหยาบๆเนาะบางอย่างเหนือกว่าตัวท็อปราคา สี่หมื่น ด้วยซ้ำคือให้มาแบบ what <laughs> นี่ราคา หมื่นสองพัน ไอ้พวก สี่หมื่น ที่ผมซื้อมานี่ผมน้อยใจเลยนะ แต่เฮ้ยมันให้มาได้อะโหมดกลางคืนก็มีมาให้นะครับ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยคุณสามารถใช้งานได้ทุกเลนส์เลยนะครับ แล้วเลนส์ Ultra Wide ไม่สามารถใช้งานโหมด bokeh ได้นะครับ ถ้าเกิดอยากใช้โหมด bokeh ก็ต้องใช้เลนส์หลักเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าลองถ่ายวิดีโอโดยทั่วไปครับสมมติผมลองถ่ายเลนส์ Ultra Wide อยู่นะ สวัสดีครับ นี่คืองานวิดีโอเลนส์ Ultra Wide ของ Oppo โฟกัสไหม อ่ะเป็น fix focus นะครับ แล้วก็ในระหว่างที่ถ่ายก็ไม่สามารถที่จะเลือกเลนส์ได้ เดี๋ยวผมขอลอง Full เอช ดี หกสิบ เฟรมดูดิ อ๋อ เลนส์ Ultra Wide ใช้ได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น โฟร์ เค ล่ะ โฟร์ เค ก็น่าจะได้แค่เลนส์หลัก นี่คืองานวิดีโอ โฟร์ เค ที่เกิดมาจาก oppo Reno สี่ นะครับ โฟกัสค่อนข้างเร็วนะ แล้วก็มี อี ไอ เอส มาให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ ไม่มีเลนส์ซูมนะ ถ้าเกิดซูมก็คงจะเป็นซูมแบบดิจิตอลนะครับ แต่โฟกัสไม่ได้แย่ใน โฟร์ เค นะ เดี๋ยวลอง Full เอช ดี หกสิบ เฟรมต่อ นี่คือวิดีโอ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับของ oppo Reno สี่ เฮ้ย ทำไมวิดีโอมันนิ่งวะ ในวิดีโอ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมครับ มีกันสั่นด้วย แล้วก็ยังโฟกัสเร็วอยู่นะครับ ได้ว่ะ เดี๋ยวต้องไปลองดู เดี๋ยวต้องไปลองดูเอ่อโหมดที่ทำ bokeh เนี่ยใช้ได้แค่ Full เอช ดี นะครับ เดี๋ยวจะต้องลองไปเล่นดูก่อน แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าในนี้มีโหมดเยอะมากนะครับ โหมด slow motion เองก็มีให้ปรับเยอะ โหมดรูดถ่ายก็มีให้ปรับเยอะ กว้างไหมมุมมอง เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง มุมมองไม่ได้กว้างมาก แต่ว่าจะเน้นนะครับ เน้นไม่ให้ distortion นะครับ อ่า อันนี้คือเลนส์ ultra wide อันนี้คือเลนส์หลัก โอเค ให้ดูมุมมองของเลนส์ ultra wide ครับ นี่คือมุมมองของเลนส์ ultra wide เห็นปะจะไม่ได้กว้างมาก จะจะเน้นแบบ เอ้ย ให้มันแบบไม่เบี้ยว อันนี้เป็นเลนส์หลัก มุมมองก็กลางๆนะครับ ไม่ได้กว้างมาก แล้วก็ไม่ได้แคบ อยู่ในระดับกลางๆ โหมด Portrait เนี่ยต้องไปลองถ่ายข้างนอกดูนะครับ มีโหมด slow motion สแกนข้อความ time lapse สติ๊กเกอร์นะครับ slow motion นี่แม่งเจ๋งจริงว่ะ ชอบว่ะ ไอ้ส่วน เก้าร้อยหกสิบ เฟรมเนี่ยครับ อันนี้เขาชี้แจงมาตั้งแต่ต้นเลยนะว่าใช้ เอ ไอ ทำนะครับ ไม่ได้เป็น เก้าร้อยหกสิบ frame rate แบบแต๊ะๆนะครับ อันนี้คือ เก้าร้อยหกสิบ frame rate นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะเร็วแค่ไหนนะ ดูนะครับ อืมน่าจะเสร็จแล้วแหละได้ประมาณสองวิโอเคลองดูครับ มันก็ยังมีภาพแบบยืดๆอยู่นะเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เป็น เก้าร้อยหกสิบ frame rate แท้ๆนะครับซึ่ง rate ราคานี้ไม่น่าจะมีใครให้ เก้าร้อยหกสิบ frame rate แท้ๆมาเดี๋ยวผมจะลองไปเป็น สี่ร้อยแปดสิบ พี ดู สี่ร้อยแปดสิบ พี ได้กี่วิเนี่ยลองดูครับ สี่ร้อยแปดสิบ เฟรมเองก็ไม่ได้ลื่นนะครับมีความภาพแตกอยู่ประมาณหนึ่งอารมณ์เหมือนใช้ซอฟต์แวร์ขยายเดี๋ยวลองเป็น สองร้อยสี่สิบ เฟรมดูอันนี้เหมือนจะถ่ายได้ยาวๆเลยนะครับถ้าเกิดเป็นสองร้อยสี่สิบ เฟรม เนี่ยเหมือนจะถ่ายได้ยาวๆเลยอะดูดิ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ ถ้าให้ผมแนะนำให้คุณใช้นะครับให้ใช้เป็นสองร้อยสี่สิบเฟรมละกันนะครับ slow motion ที่เขาให้มานะครับโฟกัสดีขึ้นมีเลนส์ ultra wide เปิดซูเปอร์กันสั่นถ่ายหน้าชัดหลังเบลอรวมถึงสามารถถ่ายแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ mono ได้อะ mono คือคือคุณถ่ายอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูโหมดวิดีโอนะ มันจะมีอันนี้มาให้ครับคุณถ่ายอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่เป็นสีแดงอย่างอื่นจะเป็นสีขาวดำหมดเลยเดี๋ยวผมลองถ่ายให้ดูนะนี่คือโหมดที่ใช้อะไรให้มันแบบเป็นแค่สีแดงเท่านั้นถึงจะมีสีส่วนอย่างอื่นเป็นขาวดำหมดสังเกตตรงกล่อง Reno ครับจะเป็นขาวดำแต่ว่ากระดาษใบนี้มันเป็นสีแดงเว้ยอ่ะคือมันจะทำให้ทุกอย่างครับเป็นสีขาวดำยกเว้นสิ่งของสิ่งนั้นๆที่เราอยากจะให้โฟกัสสีว่าเฮ้ยเป็นสีแดงนะเราถึงจะให้มันแสดงสีซึ่งคุณสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีแดงสีเขียวหรือว่าสีฟ้าครามถ้าสีฟ้าครามเนี่ยมันจะเห็นแค่กล่องนี่คือโหมดแบบสีฟ้าครามครับจะเห็นแค่กล่องกับเสื้อผมเท่านั้นที่มีสีอยู่ส่วนอย่างอื่นครับจะเป็นสีแบบขาวดำหมดเลยสังเกตดูโอเคประมาณนี้นี่คือฟีเจอร์หนึ่งเว้ยซึ่งเมื่อก่อนผมไม่เข้าใจว่าทำไม oppo ถึงให้เลนส์ mono หรือว่าเลนส์ขาวดำมาวันนี้ครับเขามีฟีเจอร์ตัวนี้ใส่เข้ามาให้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับแล้วเดี๋ยวไปลองใช้ดูในรีวิวเต็มว่ามันจะออกมาแนวแนวไหนนะครับแล้วก็มีโหมดกลางคืนมาให้ด้วยเขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยดีขึ้นนะแต่ยังไม่ได้ลองนะครับต้องไปลองดูก่อนนี่คือฟีเจอร์ทั้งหมดที่ oppo reno สี่ เขาให้คุณได้ถ้าเกิดว่าอยากซื้อนะครับเวลาคุณไปซื้อคุณจะได้รับประกันหน้าจอแตกหนึ่งปีและกระเป๋าใบนี้สำหรับคนที่ pre-order นะครับเป็น อี วี ไอ พี card ประกันจอแตกหนึ่งปีแล้วก็กระเป๋าเป็น backpack นะครับของ oppo reno สี่ มูลค่ารวมกัน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับให้ไปเลยฟรีๆจะซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับออนไลน์ก็มี Shopee Lazada อะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดว่าอยาก walk in ไปดูของแถมไปจับตัวเครื่องก็ลองเดินดูได้นะครับที่ห้างใกล้บ้าน oppo เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มี shelf อยู่ตามห้างทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับอ่ะ ขออนุญาตเก็บไว้นะครับให้ดูนะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูถ้าเกิดว่าไม่ใช้ก็ขายก็ได้นะครับผมว่าน่าจะมีคนรับซื้ออยู่นะเพราะว่าอย่างอย่างเนเน่เองทีมงานผมเนี่ยก็จะชอบซื้อกระเป๋าที่มันแถมมากับแบรนด์มันดูแบบดูดีอ่ะเจ็ดเค อันนี้คือตัวกระเป๋าครับที่ถ้าเกิดว่าคุณ pre-order หรือว่าคุณซื้อเป็นเซตแรกๆเนี่ยคุณจะได้ไปนะครับตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับหนังนะครับจะดูพรีเมียมกว่า Reno สาม แล้วก็ Reno สอง ค่อนข้างเยอะเฮ้ยกลิ่นดีแต่ว่าอย่าไปดมนะอันนี้ผมดมให้แล้วกลิ่นจะดีแล้วก็จะเป็นกระเป๋าที่เน้นแบบเน้นความหรูหราครับถูแล้วมันจะขนลุกหน่อยๆ เคยเคยจับกระเป๋าที่มันถูแล้วขนลุกปะเอออันนี้เป็น feel ประมาณนั้นเลยครับคือใบมันใหญ่มากคุณเอาไปโรงเรียนเอาไปใช้เดินทางไปต่างประเทศนี่ได้สบายเลยแล้วก็ซิปคุณดูลักษณะของซิปนี่ ก็ล้วงเข้าไปครับมี มีเซตแรกก่อนนะครับเป็นเซตแบบว่าเอาไว้ของใช้บ่อยอะไรเงี้ยพวกแปรงสีฟันยาสีฟันที่แบบใช้บ่อยๆถ้าเกิดเดินทางนะอันนี้ผมว่าน่าจะได้อยู่นะครับลายก็จะเป็นลายแบบอย่างเงี้ย สกรีนมานะครับแล้วก็คำว่า I am Reno อยู่มองนี่นะครับอันนี้ข้างล่างก็เหมือนกันดีไซน์สวยครับ ข้างๆเนี่ยเอาไว้ทำอะไรไม่รู้นะครับเท่ๆหรือว่าไว้ผูกกับ shelf หรือว่าไว้ผูกของอะไรเงี้ยผมเองก็ไม่รู้นะว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะครับน่าจะเป็นดีไซน์เขาแหละ ข้างหลังนะครับเป็นที่บุแบบนุ่มๆ เผื่อแบบคุณสะพายนานๆอะไรเงี้ยมันจะช่วยแบบไม่ให้หลังคุณมันกดทับนี่แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากสะพายครับถือก็ได้นะเนี่ย เออใช้ได้ครับใช้ได้อือฮึเปิดปรึสโอ้ข้างในของแม่งที่ใส่ของเยอะมากต้องยืนเลยอะ <laughs> ผมนี่ยืนเลยอันนี้คือกล้องที่เราใช้กันอยู่นะครับ พานา จี เอส ไฟว์ นะครับสมมุติว่าผมอยากจะเอากล้องผมไปขายอย่างเงี้ย นี่ผมใส่แบบเต็ม max เลยนะปกติแล้วเนี่ยอันนี้มันใส่ที่ไหนกันไม่ได้นะครับเพราะว่ากล่องมันใหญ่มากแต่คุณดูผมใส่ในกระเป๋าอันนี้เอ้ยสบายอ่ะแล้วก็อ่ะหนึ่งเลนใหญ่ๆเฮ้ยยังเหลือพื้นที่อีกเยอะอ่ะพอใส่เต็มแล้วมันจะดูแบบทะมัดทะแมงหน่อยแล้วก็ปิดซิปครับ นี่เฮ้ยถือก็ได้ ดูดีอยู่ หรือว่าแบบจะสะพายนักเรียน high school อันนี้คือผมพยายามใส่โหลดเยอะๆให้คุณเห็นภาพนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปเนี่ยมันจะออกมาแนวๆนี้อ่ะนี่คือทั้งหมดของ oppo ย้ำอีกรอบนึงนะครับถ้า คุณ pre-order นะครับคุณจะได้ตัวเครื่องได้ประกันหนึ่งปีนะครับได้ประกันจอแตกอีกหนึ่งปีได้กระเป๋าหนึ่งใบนี่คือขั้นต้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเจอร้านที่เขาแบบแถมเยอะๆอะไรเงี้ยคุณอาจจะได้ของแถมเยอะกว่านี้อีกนะครับเคสฟิล์มในกล่องมีมาให้แล้วนะครับหูฟังในกล่องมีมาให้แล้วนะครับส่วนรีวิวอยากให้เราเทียบกับรุ่นไหนหรือว่าอยากให้เราไปถ่ายทดสอบอะไรเป็นพิเศษนะครับงานวิดีโอเป็นพิเศษภาพนิ่งเป็นพิเศษกล้องหน้าเป็นพิเศษหรือให้ test เกมก็ได้เผื่อน้องๆอยากจะซื้อไปเล่นเกมพิมพ์ของมาได้เลยข้างล่างเดี๋ยวจัดให้นะครับวันนี้ผมตั้มกับ oppo reno สี่ ขอลาไปก่อนละกันเจอใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ <laughs> กล่องใหญ่มาก